สวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจวอแหวนท่านชายทุกท่านครับ มาชมพม่าสวยๆกันอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ เม็ดนี้รูปทรงไม่เหมือนใครนะครับ ทับทิมพม่าบ่อโมกกเนื้อแก้วครับ เนื้อแก้วจ้ำสวยๆ เนื้อแก้วขาสตาร์วิ่งรอบเม็ดสวยงาม ลายตัดสีสวยงามนะครับ เป็นลักษณะเฉพาะของทับทิมพม่า เม็ดนี้ตรงตามหลักความเชื่อของภาคเหนือครับ สตาร์กิมบ่อเสี้ยง มีขา มีสตาร์วิ่งรอบเม็ดลายจ้ำรอบเม็ดเนื้อแก้วสวยๆเลยครับ งานตัวเรือนเงินชุบทองคำขาวเพชรสวิตครับ มีทรายด้านข้างยิงพิงโกด้านบนนะครับ งานดีไซน์เข้ากับเม็ดยอดเพื่อเม็ดนี้โดยเฉพาะเลย ทับทิมหน้าเนียนไร้ตำหนิครับ ชิ้นนี้ สองหมื่นแปดพัน บาทครับ สองหมื่นแปดพัน บาทได้ทับทิมพม่าเม็ดสวยๆไปใช้งานนะครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ หก แปด เก้า เจ็ด เก้า ครับ ซื้อเวทนี้ดูตัวจริงดีที่สุดครับ แต่ว่าซื้อจากเราไม่ได้ดูตัวจริงส่งของไปสวยไม่สมค่าตัวส่งคืนได้ครับ ไม่มีปัญหา ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามกันครับ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายก็เสมือนแบ่งให้ชมกันเพลินๆครับ สวัสดีครับ